วิปลาส ข่าวดังเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อครอบครัวเนี่ย ที่ดำรงอยู่อย่างเรียบง่ายและสมถะ ในสวนมะพร้าว ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ครอบครัวที่เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน ได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศ ด้วยการฆ่าปาดคอลูกสาววัยสิบสองขวบ เพราะเชื่อว่า จะช่วยขจัดสิ่งชั่วร้าย และดวงวิญญาณของเด็ก จะไปสู่สวงสวรรค์ ภายใต้การดูแลของพระอินทร์ ในช่วงบ่ายของวันที่สี่ตุลาคม ตำรวจสภ.ดำเนินสะดวก ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมในบ้านหลังหนึ่ง จึงเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และต้องพบกับภาพอันน่าเศร้า เมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของเด็กวัยสิบสองปี ที่นอนสิ้นลมหายใจอยู่กลางบ้าน ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดคระคลุ้ง บริเวณลำคอ ถูกของมีคมปาด จนหลอดลมขาด เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง กลางบ้าน มีโต๊ะวางอยู่ คล้ายกับกำลังทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ มีเส้นผมจำนวนหนึ่ง ถูกแช่น้ำอยู่ในกะละมัง เสื้อผ้าถูกนำไปเผาทิ้ง และมีดอิโต้เปื้อนเลือด ตกอยู่ใกล้ๆกับศพ ระหว่างที่กำลังพบศพนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจ กลับได้ยินเสียงสวดมนต์ด้วยภาษาบาลี เล็ดลอดออกมาจากประตูอีกห้องหนึ่ง ภายในบ้านหลังนั้น ด้วยความงุนงงสงสัย ตำรวจจึงพยายามเรียกให้คนข้างในเปิดประตู แต่ก็ไม่เป็นผล จึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป และพบผู้หญิงสี่คน กำลังสวดคาถา ด้วยถ้อยคำที่จับใจความไม่ได้ ทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน ทันทีที่พวกเธอเห็นตำรวจ ก็ด่าทอขับไล่ตำรวจ และคว้ามีดไล่ฟัน จนเกิดความโกลาหลขึ้น เพราะในเวลานั้น ไม่ได้มีแต่เฉพาะตำรวจเท่านั้น แต่ยังมีไทยมุงอีกจำนวนมาก ที่ตามมาดูเหตุการณ์ ซึ่งส่วนใหญ่ เป็นเพื่อนบ้านที่ต่างรู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดี โดยเพื่อนบ้านได้เล่าว่า ผู้หญิงทั้งสี่คนนั้น คือยาย ป้า นา และแม่ของเด็กที่เสียชีวิต ต่างพากันแตกหนีกระเจิงไปในสวนมะพร้าว หลายคนพยายามเรียกชื่อให้คืนสติ แต่ก็เหมือนกับยิ่งเป็นการยั่วยุ จนตำรวจต้องใช้กำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ที่มีบ้านถัดออกไปจากหลังที่เกิดเหตุเพียงห้าร้อยเมตร ได้เล่าว่า ผู้หญิงสี่พี่น้อง มีความเชื่อเรื่องการบูชาพระอินทร์มานานแล้ว เขาเคยมาชวนชาวบ้านละแวกนี้ ให้มาร่วมทำพิธีกรรมต่างๆหลายครั้ง เด็กอายุสิบสองที่เสียชีวิต ก็เป็นลูกของหนึ่งในสี่ผู้หญิงดังกล่าว ก่อนเกิดเหตุ ทั้งสี่กำลังเข้าทรง และสั่งไปตัดต้นมะพร้าวในสวนให้หมด หลังจากนั้น ให้ฆ่าลูกสาวตัวเอง เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ เพราะเชื่อว่าเด็กคนนี้ นำความชั่วร้ายติดตัวมาด้วย จึงต้องฆ่าเสีย และเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปนั้น อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง และสะเทือนใจ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม